สวัสดีครับพ่อบ้านเล่นเกมครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นในโหมด 2-2 กันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะครับอ่ะมาดู skill กันหน่อยนะครับ ผมจะใช้3 skill นี้นะครับเป็น skill Burning Bullet skill ดาวนะฮะ แล้วก็สายฟ้า Lightning Bot นะฮะ ปิดท้ายด้วยลอง Igniting Bullet นะฮะ ไฟรัวๆรัวๆมาดูพร้อมกันนะครับ 2 vs 2 มา โอ้ เราเจอจับคู่เจอแล้วนะฮะ คู่เราไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผม stop ไว้ก่อนครับ เดี๋ยวมันจะนาน โอเคครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ รอประมาณ 40 วิ อันนี้เรา เจอกับใครวะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย นี่ไง จึ๊กจึ๊กไปก่อนครับ เฮ้ย เพื่อนเราก็เดือดน่าดูนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ หลบไปได้อย่างฉิวเฉียด หลบไปได้อย่างฉิวเฉียดนะครับ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ยิงแทบไม่โดนเขาเลยนะครับ ทำไมโอกาสโดน เพื่อนระวัง มันเหมือนเดิมครับ มันเหมือนเดิมครับ เพื่อนผมร่วงมาแล้วฮะ เดี๋ยวมีสมาธินิดนึงนะครับ จังหวะนี้ หลบได้นะฮะ โอเคครับ ผมรอเก็บเต็มๆเลยครับ รอเก็บเต็มๆงานเลยครับ ผมวิ่งไปโดนไอ้นี่เขา อย่างเฟี้ยวนะฮะ อย่างเฟี้ยว เรียบร้อย โอ้ย ช่วงนี้ตะคริวกินนิ้ว นะครับ เดี๋ยว ไปดูกันอีกสักตานะครับ เล่นเอามันอย่างเดียวนะฮะ ดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง ของเขาก็ด้อมมาเหมือนกัน สุ่มมาเหมือนกัน มีดาวนะครับ มีระเบิดพิษนะฮะ ขวาน ผมไม่รู้ว่าผมจะใช้อะไรดีนะครับ เอาจริงๆนะครับ2-2นี่ผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจกับ skill นะฮะ อ๋อ ผมเคยเจอคนเล่นตะขอด้วยนะครับ ถ้าลากโดนก็สวยเลย อ่ะ เดี๋ยวอีกสักตาครับ เดี๋ยว stop ไว้ก่อนนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ ตาที่โหลดประมาณ 10 วิเองนะครับนี้ เวลา 5 โมงเย็นนะครับ เดี๋ยวดูครับว่าเขาจะเล่นลูกอะไรมานะฮะ อ๋อ ทีมเดิมเหรอ นี่แน่ นี่แน่ ปล่อยไปก่อนครับดาว เฮ้ย เพื่อนเรายังไม่ทันทำอะไรเลยฮะ เกือบตายแล้วเพื่อน โอ้ย อย่าว่าแต่เพื่อนเลยครับ ยิงเลยครับ เดี๋ยวไม่ได้ใช้ เดี๋ยวไม่ได้ใช้ครับ โอ้โห ล่อยหลอครับ โดนอีกทีก็ตายแล้วครับเรา โอ้ย เละเทะเลยนะฮะ <laughs> อ้ายแต่ยังดีนะโหลดไว เขาเล่นดาวกระจาย เขาเล่นดาวใหญ่กันนะฮะ เปลี่ยน เราเปลี่ยนดีกว่าครับ ดาวใหญ่ ปาดาวใส่แล้วฮะ ปามั่วๆเหรอ อ่ะ ผมแทนดาว อันดาวติดตามแล้วกัน แล้วก็ขวาน ผมเอาขวาน3อันแล้วกันนะฮะ แทนสายฟ้า ใช้พิษเหรอ ใช้พิษด้วยอ่ะ ใช้พิษแทนลูกไฟ มา เปลี่ยนกันไปแก้กันไปเรื่อยๆนะครับ มาดูกันตาที่3ครับ วันนี้ได้เล่นเยอะนะครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ นี่ประมาณ10วิเหมือนเดิมนะครับ ดูดีครับว่าเราจะคว้าชัยชนะได้ไหม เอาดี <laughs> เอาเพื่อนหายไปไหนวะ เอา อ๋อ ปล่อย ได้ดิมา ได้ดิ ได้ดิ มาดิ โอ้โห ยิงกันเป็นนารูโตะเลยฮะ เอาดิ <laughs> เอาดิ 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 เพื่อนจะตายเว้ย ดักเพื่อนไว้เมื่อกี้ เอ้ผมบังให้เพื่อนนะ หลอปะล่ะ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ เพื่อน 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 <laughs> เฮ้ย เพื่อน เดี๋ยวนะ ผมค่อยๆกดดีกว่านะครับ น่าจะเฟี้ยวกว่าเยอะ คว้าชัยชนะได้นะครับ ในตาที่4 โอ้โห อย่างมัน โอ้ต้องปาดาวกระจายอ่ะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนดาวกระจายไปไว้อันแรกก่อน ไปไว้ท่านี้ว่ะ เปลี่ยนครับ เปลี่ยนสลับตำแหน่งหน่อย ขวานนะ เขาเล่นอะไรกันวะ เจอแต่ใช้แบบเดิมๆนะฮะเนี่ย เอาอย่างนี้อีกสักตาแล้วกันครับ เอาละครับเอาละครับมันนะครับตอนนี้ เหมือนจะเจอคู่เดิมเลยครับ ปล่อยก่อน <laughs> อุ้ย เฮ้ย เจอแต่คู่เดิมนะครับ อย่ายืนใกล้กันดิเพื่อนเสียว อย่ายืนใกล้กันดิเพื่อน เฮ้ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นโอ้ย โอ้ย มันเร็วจัดนะครับเพื่อนหงายไปเมื่อกี้ เดี๋ยว ผมตั้งสมาธินิดนึงแล้วเขาก็แข็งทั้งคู่นะ ถึงกับขาสะบัดนะเมื่อกี้ ออกขาไว้ก่อนออกขาไว้ก่อน อัตโนมัติเลยนะครับ เอาเขาออกครับ เขาออกไปหนึ่งครับ มาดิมาดิ มาตัวก็ได้วะมา เขาน่าจะหลุดนะฮะ เวลาเหลือ1 นาที มีโอกาสนะครับมีโอกาส เอาเขาโดนพิษผมเขาโดนพิษผมเขาโดนผมโดนไหมโดนไหมครับโดนไหมครับตายไหมพลังผมน้อยไปหน่อย เอา คุยนึกว่าตายไปแล้ว มันต้องเลือดเหลือประมาณนี้ถึงจะสูสีใช่ไหม โอ้โห แพ้แล้วครับแบบโคตรมันเลยฮะไป ตาต่อไปครับ อ้าวโอเคครับผมก็นี่ก็ประมาณ50กว่าวิได้แล้วนะครับ นาทีกว่าครับยังจับคู่ไม่ได้เลยครับก็เอาไปประมาณนี้แล้วกันนะครับกับการเล่น 2 vs 2 ของเราในเกม Outlaw ครับก็สนุกสนานเหมือนเดิม สำหรับการล็อกอินตรงนี้อย่าเพิ่งไปรับ5นะครับถ้ารับ5แล้วเราจะรับ10ไม่ได้นะครับก็เก็บไว้รับอันที่เราอยากได้ทีเดียวนะครับอันนี้ผมไม่กดรับ5แล้วเราจะรับอันต่อไปไม่ได้นะ ครับผมอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ <laughs> วันนั้นพลาดกดไปโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ